เครื่องนวดคอไฟฟ้า ทางร้านกำลังจัดโปรลดราคาเหลือเพียง สามร้อย กว่าบาทเท่านั้น เครื่องนวดคอถึงใจมากเป็นบล็อกกัน มาในกล่องสีแดงแบบนี้แกะดูกัน นี่เลยครับเครื่องนวดคอไฟฟ้าเป็นแบบนวดคอบ่าไหล่นะ มีแบตเตอรี่ในตัวขนาด หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับปุ่มเปิดใช้งานอยู่ตรงนี้ อันแรกเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มเปลี่ยนทิศทางการนวด ปุ่มปรับความแรงการนวด ปุ่มเปิดใช้งานโหมดประคบร้อน กดเปิดเครื่องเลยนะครับ ขึ้นไฟสีเขียวแบบนี้ ตัวเครื่องจะเริ่มนวดทันทีเลยนะครับ มีหัวนวดทั้งหมด หก หัวนะ จะเป็นการคลึงนวดแบบนี้นะครับ ลองปรับความแรงการนวดนะครับ อันนี้คือแรงสุดนะครับ อันนี้คือระดับที่ สอง และอันนี้คือระดับที่หนึ่งนะครับ จะช้าที่สุดนะ ลองเปลี่ยนทิศทางการนวดนะครับ ตัวเครื่องก็จะหมุนไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ลองเปิดโหมดประคบร้อน จะมีไฟสีแดงด้านในติดขึ้นมานะ ที่คอของเราจะรู้สึกอุ่นๆนะครับ ที่เสียบสายชาร์จแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะ เป็นแบบ Type C แล้วก็มีสายรัดเอวให้ด้วยนะครับลองนวดคอกันเลยนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็สายรัดยางยืดไปรัดไว้ด้านหลังนะครับ แล้วล็อกไว้ แล้วก็เริ่มนวดคอได้เลยนะครับ ตอนนี้เครื่องนวดคอก็เริ่มนวดคอแล้วนะครับ จะนวดบริเวณต้นคอแบบนี้ แล้วก็จะนวดบริเวณบ่าไหล่ด้านหลังแบบนี้นะครับ จะเป็นการคลึงนวดบีบนวดนะครับ ปรับความแรงการนวดได้ทั้งหมด สาม ระดับนะ ตัวเครื่องแต่การทำงานทุกๆ สิบ นาทีนะครับ เราก็นวดผ่อนคลายได้ที่บ้านได้ง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องถือเลยนะครับ สามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ และตัวเครื่องเนี่ยนวดแรงมากเลยนะครับ และตอนนี้ทางร้านก็จัดโปรโมชั่นลดราคาเหลือเพียง สามร้อย กว่าบาทเท่านั้น มีเลือก สอง สี กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ